นั่งประจำที่ วันนี้จะได้เริ่มพิธี ไหว้พระ รับศีลนะวันนี้นะลูกหลานนะ เป็นวันพระ แรม15 ค่ำ เดือน 8เข้า พรรษามาแป๊บเดียวนะหลวงพ่อนะว่าแป๊บเดียวนะ ได้15 วันแล้ว ถ้าว่าผู้ใดคิดถึงบ้านผู้ใดคิด ไปในทางบดีเลยว่ามันยาวนะโอ้ย15 หมื่นนี่มันหาดดก็ดอกก็เดียนะ แต่สำหรับหลวงพ่อเองหลวงพ่อว่า15 วันเนี่ยมันแป๊บเดียวเองนะ เอาเริ่มพิธีแล้วนะทีนี้นะเอา
อิมินา สักกาเลนะ
ต่อไปตั้งใจสมาทานศีล วันนี้พวกเรา ตั้งแต่เข้าพรรษามา อันนี้เป็นศีลที่สาม ศีลที่แรกก็คือวันเข้าพรรษานะ วันอาสาฬหบูชา วันนั้นเป็นวันแรกที่เราสมาทานศีลแล้วก็วันแรม8 ค่ำ นะที่ผ่านมา ในวันเป็นวันแรม15 ค่ำ เป็นนั้นว่าเรารักษาศีล เป็นศีลที่สาม <coughs> ตั้งแต่ศีลแรกมา แต่เราบางท่านก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ว่าจะรักษาศีลอุโบสถทุกวันพระ หรือรักษาศีลห้าทุกวันพระ หรือจะมาทำบุญตักบาตรทุกวันพระ ก็สุดแท้แต่พวกเราตั้งจิตอธิษฐานไว้ในจิตในใจต่อหน้าพระประธาน แต่หลวงพ่อจะเน้นย้ำจุดที่ว่า เมื่อเราตั้งจิตอธิษฐานอันแน่วแน่แล้วนะ เราคิดดีแล้วเราจึงตั้งจิตอธิษฐานอย่าให้โกหกหลอกลวงตนเอง ในเมื่อตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ให้ไปตามนั้นถึงจะทุกข์ยากลำบากยังไงเราก็ต้องฝืนต้องสู้ต้องปฏิบัติตาม แต่ถ้าว่าเราไม่ปฏิบัติตามนะมัน ลำบากใจนะ ลำบากใจเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน ให้ เมื่อตั้งจิตอธิษฐานที่แน่วแน่แล้วก็ให้ปฏิบัติตามนั้น ก็ไม่เห็นจะยากที่ตรงไหน มีแต่กิเลสของเรามันอยู่ในจิตใจท่านเองที่ทำให้จิตใจของเรา ทุกข์ร้อนเพราะว่า เรา ไม่ได้ปฏิบัติตาม แต่มันไม่ใช่สุขนะไม่ได้สุขใจใช่ไหม เมื่อเราไม่ปฏิบัติตามแล้วมันทุกข์ใจเมื่อภายหลัง เพราะนั้นเราถ้าเราเอาชนะใจของเราได้แล้วนะ เราจะมีความสุขใจ ต่อไปภายภาคหน้าเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านนะ ทำอะไร ปฏิบัติต่อศีลต่อธรรมต่อคุณงามความดีแล้วให้เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ตั้งใจจริงนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
วันนี้เป็นวันที่14 สิงหาคมพุทธศักราช 2558 วันนี้เป็นวันพระแรม15ค่ำเดือน8วันนี้ตอนเที่ยงพระ ครูบาอาจารย์ลูกหลานทั้งหลายอย่าลืมวันอุโบสถนะบอกกันด้วยอย่าได้คอยกันเที่ยงอย่างที่พวกเราเคยลงอุโบสถ ถ้าองค์ไหนไม่ทราบหรือลืมก็บอกกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์ที่อดอาหาร ผู้อยู่ใกล้ก็เตือนกันบอกกัน วันนี้เป็นวันอุโบสถ พวกเราจะได้ร่วมกันลงอุโบสถ15วันพระสงฆ์จะลงอุโบสถครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นวันที่ ศรัทธาญาติโยมสมาทานศีล รักษาศีลห้ารักษาศีลอุโบสถประกอบคุณงามความดีในพรรษา หนึ่งหนึ่ง พวกเราก็ควรจะใส่ใจเป็นกรณีพิเศษ อย่างพระสงฆ์ก็เหมือนกัน ลูกหลานทั้งหลายในพรรษานี้พวกเรา ที่ตั้งจิตอธิษฐานจะเอาอย่างไงก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ ว่าเราจะเอาอะไร ในพรรษานี้ เมื่อตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ให้เดินตาม อย่าไปเห็นแก่เรื่องอย่างอื่น เรื่องสัจจะในสำคัญกว่า ถ้าคนไม่มีสัจจะไร้สัจจะสัจจะล้มเหลว คนคนนั้นแปลว่าหมดคุณค่า ถึงจะเป็นคนก็หมดคุณค่าเพราะนั้นอย่าให้ตัวเองหมดคุณค่า เมื่อเราตั้งจิตอธิษฐานแล้วอย่าโกหกอย่าหลอกลวงตนเอง เมื่อเราโกหกตอกหลอกลวงตนเองครั้งหนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามก็เลยดื้อด้านไป เพราะเหตุไรมัน โกหกตัวเองจน ไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่หน จนดื้อด้านไปก็เลยพูดอะไรก็ล้มเหลวไปหมดหลอกลวงตนเองไปหมด ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น พวกเราเกิดมาทั้งที ได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้พบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานอันใดเอาอันไหนเอาไว้แล้วในจิตใจของพวกท่านแต่ละคน คงไม่เหมือนกัน แต่ถึงยังไงก็คือมุ่งมั่นไปในทางประกอบคุณงามความดีทั้งนั้นแหละ แต่ว่าหาก ผู้ใดก็ตาม ตั้งจิตอธิษฐานมุ่งมั่นไปในทางชั่ว คิดชั่วทำชั่วพูดชั่วไม่ใช่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่แนวแถวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถึงจะตั้งจิตอธิษฐานอย่างนั้นไว้ ถอยได้นะแปลว่าความชั่วกิเลส เรามันจะฆ่าตัวกิเลสอยู่แล้วยังจะทำไมจะให้เป็นตามนำหลังกิเลสอีกฮะ กิเลสคือความชั่ว มันคิดขึ้นมาแล้วจะมาหาตั้งคำสัตย์เหรอข้าพเจ้าจะ ฆ่าคนข้าพเจ้าจะฆ่าสัตว์ข้าพเจ้าจะทำความชั่วอะไรลักษณะอย่างนั้นน่ะ นะเมื่อตั้งคำสัตย์อย่างนั้นขึ้นมา เราควรจะ ฆ่ากิเลสจุดนั้นให้ราบคาบ เพราะเหตุไรเพราะมันเป็นความชั่ว กิเลสนำ ต้องเอาธรรมะ ความถูกต้องความเป็นธรรมความเป็นศีลเป็นธรรม นำจึงจะถูกต้อง นี่แหละสัจจะมันก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะอธิษฐานก็เหมือนกัน ขันติก็เหมือนกัน ปัญญาก็เหมือนกันมีมากมาย ที่มันเป็นดาบสองคมทั้งนั้นแหละถ้าเรา ขาดสติขาดปัญญาขาดความรอบคอบ ทั้งปัญญาก็เหมือนกันปัญญาถ้าส่งเสริมไปในทางที่ถูกต้อง เป็นธรรมมีเหตุผลมันก็ดี แต่ใช้ปัญญาไปในทางที่ผิดมิจฉาทิฏฐิปัญญาแล้วโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเสียหายอย่างมาก วิริยะก็เหมือนกัน ถ้าเพียรไปในทาง ชำระกิเลสราคะโทสะโมหะมีความภาคเพียรมีความพยายาม มีความตั้งใจมุ่งมั่นนั่งภาวนาเพียรพยายาม อันนี้มันเป็นการ ภาคเพียรเพื่อตัดกิเลส เป็นบุญเป็นกุศลมหาศาลมีคุณอย่างมหาศาล แต่เราใช้ความเพียรไปในทางที่ผิดเพียรพยายาม จะดุด่าว่ากล่าวเพียรพยายาม จะฆ่าคนอื่นเบียดเบียนคนอื่นขโมยสิ่งของของคนอื่น มีความเพียรเหมือนกันนะ แต่นี่เป็นความเพียรไปสู่นรกถ้ามีความเพียรมากเท่าไหร่สำเร็จในเรื่องนั้นขึ้นมาก็ตกนรกอเวจีมหานรกหลุมลึกทีเดียว เพราะนั้นความเพียร ก็ เราใช้ไปในทางไหน ใช้ไปในทางที่ถูกต้องมันก็ถูกต้องถ้าใช้ไปในทางที่ผิดมันก็ผิดมหันต์เหมือนกัน เพราะนั้น การที่พวกเรา ศึกษาธรรมะให้พวกเราอ่านต้นตอของใจของตนเอง ใจของเราเป็นกุศลหรืออกุศลนะ ถ้าเป็นกุศลคิดออกไปมันก็เป็นกุศล พูดออกไปก็เป็นกุศลการ กระทำออกไปก็เป็นกุศลเพราะใจของเราเป็นกุศล ถ้าใจของเราเป็นอกุศลคิดไปในทางที่ไม่ดี การพูดออกไป การกระทำออกไปมันก็ไม่ดี ไปทางชั่วไปทางเสียหาย เพราะนั้นให้ ถ้าเรามีสมาธิในจิตใจมองใจของตนเองแล้วเราจะรู้ได้ว่าการคิด ของเราเนี่ย มันไปในทางไหน มันไปทางเลวหรือไปทางดี ไปทางกุศลหรืออกุศล กุศลก็คือทางดีนะ อกุศลคือทางชั่ว ไปทางขาวหรือไปทางดำ เนี่ยนะขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ดูใจของตนเองถ้าหากว่าไม่มีสมาธิจิตใจที่ไม่มีสมาธิจิตใจลวนเลจิตใจที่เป็นบ้ามันคิดไม่ออกหรอก คนที่มีเป็นประสาทให้มันคิดอะไรมันคิดไม่ออกทั้งหมดล่ะ มันคิดแต่มันหิวท่านเองแต่ความดีความชั่วมันคิดไม่ออกเพราะอะไร เพราะมันไม่มีสติ ถ้าคนมีสตินั่งสมาธิมีสติสัมปชัญญะแล้วจะรู้ได้มองได้เห็นได้อันไหนควรไม่ควรอันไหนถูกต้องไม่ถูกต้อง อันไหนเป็นธรรมไม่เป็นธรรมอันไหนเป็นธรรมเป็นวินัย อันไหนเป็นอกุศลเป็นกุศล เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ผู้มาปฏิบัติธรรมมาสู่วัดวาศาสนาต้องเป็นผู้มีหลักเหตุมีหลักผลอยู่ในจิตใจ ในเมื่อเรารู้ว่าอันไหนควรไม่ควร เมื่อเรารู้เห็นแล้วว่า เราควรจะปฏิบัติตนอย่างไร เนี่ย ในเมื่อเราเห็นแล้วเอาในช่วงนี้ในเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้อายุของเราเท่าไหร่ เราควรจะเลิกละในสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วแต่ก่อน ควรจะยด ในการกระทำนั้น เราควรจะปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมในพรรษานี้ นี่แหละ เราก่อน ยกเลิกในการกระทำที่เป็นมานั้น ถึงจะยากลำบากเราก็ห้ามใจตัวเอง เมื่อห้ามใจตัวเองได้แล้วครั้งที่หนึ่ง นั่นแหละ ท่านบอกว่ากุศลใดก็ตาม ที่เมื่อเรามีความตั้งใจมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น กุศลใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นในใจของเราที่เรา เอาชนะมันได้ที่เราตั้งมั่นแล้วหนึ่งก็ดีสองก็ดีสามก็ดี มีอยู่แล้ว กุศลอื่นที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเจริญมากขึ้นเหตุนั้นควรเจริญให้มากเรื่องการกุศล แต่ว่าทางบาปก็เหมือนกันนะพี่น้องลูกหลานนะ ถ้าเราสะสมไปในทางบาป คิดไปในทางบาปคิดไปในทางชั่วนะ หนึ่งก็ดีสองก็ดีสามก็ดีมีอยู่แล้ว บาปอกุศลอื่นมันลุมมาตุ้มเข้ามาแล้วท่าน สิ่งที่มันไม่เกิดก็จะเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญมากมายขึ้น เหตุนั้นควรละ ไม่ควรจะเสริม เพราะเรารู้จักต้นตอของมันแล้วควรจะละ ในจุดนั้น นี่แหละสรุปแล้วก็คือออกไปจากใจทั้งหมด สิ่งดีหรือสิ่งชั่วเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน เข้ามาสู่วัดวาศาสนาให้สังเกตตนเองท่าน ให้ดูตนเองให้สังเกตตัวเองให้มองเจ้าของให้ดูเจ้าของ เดี๋ยวนี้เราอยู่ในสถานะไหน เราเป็นยังไงใจของเราเป็นยังไง แล้วก็มองไปข้างหน้าชีวิตของเราเนี่ยจะยืนนานไปสักเท่าไหร่ เราจะทิ้งธาตุทิ้งขันไหม อีกไม่นานตายนะ อีกไม่นาน เดี๋ยวนี้อายุของเราเท่าไหร่ เรารับประกันได้ไหมว่าเราจะมีอายุ100 ปีไม่มีใครรับประกันได้หรอก เพราะนั้นอยู่เป็นวันๆเป็นเดือนๆปีๆไป การอยู่เป็นวันๆเดือนๆปีๆเราอย่าตั้งอยู่ในความประมาททีนี้ ให้สั่งสมคุณงามความดีเอาไว้ แต่ละวี่แต่ละวัน ถึงยังไงเมื่อเราจากไป เราก็ไม่เสียเที่ยวเสียทีเพราะว่าเราได้ ทำคุณงามความดีเป็นไป โดยสม่ำเสมอไม่ได้ลดละนี่แหละ ถ้าพวกเราทำได้อย่างนี้อันนี้เป็น พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นพระธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวให้พวกเราอย่าตั้งอยู่ในความประมาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนก็ว่าเอา ธรรมะทำคำสอนครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายกรรมฐานนี่มีแต่เอาความตายมาขู่กันทำให้จิตใจหดหู่ห่อเหี่ยวฮะ คิดไปอย่างนั้นไปได้กิเลสนะ มันจริงไหม จริงอยู่แต่ไม่ควรจะเอามาพูดอ้าว ถ้าไม่พูดความจริงแล้วจะพูดอะไรเอาเรื่องหลอกลวงมาพูดกันนะ มีอะไรมีแต่ภาษาดอกไม้อย่างนั้นใช่ไหมมีแต่เรื่องกิเลสราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงอย่างนั้นใช่ไหม จะรวยเท่านั้นจะรวยเท่านี้ มั่งมีสีสุขอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นใช่ไหม อันนั้นมันหลอกตนเองไปทั้งนั้นแหละไม่ใช่ของจริง ของจริงเนี่ยเอา เราทำยังไงชีวิตประจำวันของเรา ทำดีที่สุด พระพุทธศาสนาไม่ได้ให้ปล่อยปละละเลย พอถึงระลึกถึงความตายแล้วก็ อยู่แบบชังกระตายหมดอะไรตายอยากไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าคิดอย่างนั้นได้พระพุทธเจ้าก็คงจะไม่ได้สั่งสอนพระพุทธศาสนาทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์อังอย่างหลวงตา ท่านคงจะไม่ได้มีการแนะนำสั่งสอน พี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมแล้วก็ไม่ได้ ดูแลประเทศชาติหาทองคำเข้าคลังหลวง ท่านคงจะไม่ทำเพราะถึงระลึกถึงความตายแล้วไปช่วยมันทำไมทุกคนก็จะตายอยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ ท่านไม่ได้คิดอย่างนั้น โลกก็คือโลกธรรมก็คือธรรมใจก็คือใจ แต่ถึงยังไงก็ตาม ในสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ท่านก็ทำแต่สิ่งที่อยู่ในใจของท่านท่านก็รับรู้รับทราบปล่อยวางยังไง นี่แหละธรรมมันอยู่ในใจไม่ใช่อยู่ข้างนอกแต่ข้างนอกเราปฏิบัติตนให้ถูกต้อง มันขยันอดทน ให้ถูกกับโลกสมมุติเขาอย่าไปทำผิดที่มันไม่ถูกนะ อย่าไปทำผิดกฎหมายอย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทำให้เป็นธรรมให้เป็นศีลเป็นธรรมอยู่ข้างนอกแต่ในใจของเราเราต้องปล่อยวางอยู่ที่ใจ ใจเอ้ยใจ ถึงทำยังไงก็ทำ ไปได้แต่ว่าอย่าลุ่มหลงมัวเมาอย่าไป ติดยึดกับสิ่งภายนอกเกินไปนะใจเนอะ เตือนใจของตนเองเพราะว่าชีวิตของเรานี่มันอยู่เพียงแค่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นนะใจนะจริงไหม ถ้าหายใจไม่เข้าเลยจะอยู่ที่ไหนก็ ตายถ้าอยู่ที่ไหนก็ตายถ้าหายใจไม่ออก ไม่เข้าไม่ออกนะตายทั้งคู่นะ การ ตายของเราเนี่ยเรารับประกันได้ไหมว่าเราจะอยู่ยังไง อายุ100 ปีซะก่อนเราจึงตายอย่างนั้นใช่ไหมไม่มีใครรับรองรับประกันได้ นั่งรถไปดีๆกันรถชนเปี้ยง หรือมีอะไรเข้ามามีตั้งเยอะแยะไปที่พวกเราได้อ่านดูที่ตามสื่อต่างๆการล้มการตายเราอาจจะ โดนอย่างนั้นก็ได้อีกสักวันหนึ่งข้างหน้า เพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แหละ ให้พวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาทแต่ส่วนใจลึกนั้นให้คิดอย่างหนึ่งปล่อยวางอย่างหนึ่ง แต่การกระทำอยู่ข้างนอกอย่าให้ขาดตกบกพร่อง ในหน้าที่และการงานของเรา นี่แหละให้พวกเราท่านทั้งหลายให้รู้จักหน้าที่ หน้าที่ของกายหน้าที่ของใจ หน้าที่ของกายก็คือการกระทำ ช่วยเหลือการเป็นอยู่เพราะเราต้องเลี้ยงชีวิต ต้อง เสาะแสวงหาทรัพย์เลี้ยงชีวิต เลี้ยงร่างกายแต่ส่วนจิตใจนั้นนะ ควรจะหาธรรมธรรมคือหลักเหตุผลธรรมคือหลักถูกต้อง ธรรมคือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวพวกเราอย่างไรให้นำมาประพฤติปฏิบัติทีนี้ ท่านให้คิดยังไง ท่านให้ทำอย่างไรท่านให้พูดยังไง นั่นแหละอันนี้ก็คือธรรม เข้าสู่จิตใจ ถ้าเราปฏิบัติได้อย่างนี้อยู่ณสถานที่ใดอยู่ในสถานะไหนอยู่เวลาใด เราก็จะวางตัวถูกมีแต่ความสุขกายสุขใจนะไม่ทุกข์ไม่เดือดไม่ร้อนไม่ซึมเศร้าไม่เหงาหงอย ในเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นเราก็รู้มองเลยรู้เลยว่ามันเป็นอะไรนะเพราะอะไรมันรู้เท่ารู้ทันรู้เรื่อง รู้เรื่องรู้ราวรู้ เขารู้เรารู้เรื่องของโลกรู้เรื่องของธรรมรู้เรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา รู้เรื่องของคนที่เกิดก่อนไปไหนหมด แล้วเกิดมาทีหลังนะตามหลังเขามาเรื่อยๆมันก็คงจะเดินไป แนวแถวหน้าที่เขาพาเดินนั่นแหละ สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยสรุปแล้วก็คือให้ อย่าตั้งอยู่ในความประมาทเมื่อเรามาถึงจุดนี้เราได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนเพราะนั้นขอฝากไว้กับ ลูกหลานคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนนะ นานวันพระหนึ่งพวกเราก็ได้มาพบมาเจอกัน หลวงพ่อก็มีแต่กล่าวย้ำตักเตือนให้พวกเราท่านทั้งหลายประกอบคุณงามความดี อย่าหลงละเลงอย่าหลงลืมตัวอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้ประกอบคุณงามความดีคนมีคุณงามความดีในจิตในใจแล้วนะ อย่างพระอรหันต์ที่เราได้เป็นสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนะ จะตายที่ไหนจะไปเกิดจะตายเวลาไหนยังไง ไม่ได้ห่วง ไม่ได้ห่วงหาอะไรทั้งหมดเพราะเรา ถึงสุดจุดหมายปลายทางแล้ว เมื่อทิ้งภาชนะ ดิน ไปรับพระภาชนะทองคำ นี้ก็เหมือนกันนะร่างกายของเราเนี่ย มันเหมือนกับภาชนะดิน แต่เมื่อเราได้ทำ อันบริสุทธิ์แล้วนั่นคือภาชนะทองคำภาชนะเพชรนิลจินดาเลยนะ นี่แหละ พร้อมที่จะทิ้งได้เป็นไรไปท่านไม่ได้ห่วงหาอะไรแต่ถ้าเมื่อเรายังไม่ถึงจุดนั้น ภาชนะดินแล้วก็เอา ใส่จานตักข้าวกินไปก่อน ใช้ไปก่อน เพราะเหตุไรเพราะยังไม่ถึงจุดนั้น แต่เมื่อถึงจุดนั้นแล้วนะเราทิ้งเลย ไปรับตัวนั้นดีกว่าเหนือกว่า คุณภาพเยี่ยมกว่า มันเยี่ยมทุกอย่างเลย อันนี้แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเวรมาติกันโต นิพบุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชัน ตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขีทิ พายุโก ภาวะอภิวานทนาสีลิสนิ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนัตยานุภาเวนะ
รัตนตยเตสสะ
โดคาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปีวินัสสันตุอาเสสโต สายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิริอายุเจวันโนจามโภคังวุธิจยสวาน สาตาวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตัง บุทธานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเต
ภาวะตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัมบาธรรมานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบา
สังฆา
นุภาเวนะสดาโสธีภาวันตุเต